ทีเด็ดข้างสนาม
สัปดาห์นี้พาขึ้นเหนือมาที่เมืองรถม้าจังหวัดลำปางครับที่นี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของภาคเหนือเลยก็ว่าได้สัญลักษณ์ของที่นี่ก็คือรถม้านั่นเอง เราพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี นั่นเองครับถือได้ว่าที่นี่เป็นสนามมาตรฐานที่สุดในจังหวัดจุแฟนบอลได้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว ออกจากสนามมาไม่ไกลมากผ่านไฟแดงมาไม่กี่ไฟแดงเท่านั้นเองมองมาทางซ้ายก็จะพบกับร้านอาหารที่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นรองรับการมาพักผ่อนหย่อนใจของชาวลำปางและแฟนคลับทีมลำปาง เอฟ ซี ร้านกิ๋นลำซักกำบ๋อร้านที่เป็นผู้สนับสนุนทีมลำปาง เอฟ ซี อย่างเป็นทางการอีกด้วยครับ มาถึงปุ๊บเราก็พาคุณผู้ชมมาบุกครัวของร้านกันเลยครับนี่พ่อครัวกำลังสับสับเฉาะเฉาะอะไรอยู่ครับเผลอแป๊บเดียวลงกระทะไปแล้ว สองถึงสาม นาทีสุกแล้วครับคุณผู้ชมเอาเทใส่ชามตกแต่งนิดหน่อยเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูลาบปลาเพี้ยที่ทางเจ้าของร้านบอกว่ารสชาติจะออกขมนิดหน่อยสำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบนี้ก็จัดไปเลยนะครับลาบปลาเพี้ย เมนูถัดมาที่เรายินดีนำเสนอมากๆนั่นก็คือปลาช่อนนึ่งจิ้มแจ่วปลาช่อนที่นี่จะเลือกปลาสดๆตัวเคืองๆมานึ่งใส่เครื่องสูตรลับชาวลำปางบวกกับน้ำจิ้มแจ่วที่รสชาติกลมกล่อมเสิร์ฟมาพร้อมกับผักต้มสำหรับใครที่พาครอบครัวมาทานขอบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ อีกหนึ่งเมนูที่เตรียมมารอไว้แล้วคั่วแฮมไก่ชื่อเรียกยากแต่ขอบอกว่ารสชาติถ้าได้ลองแล้วยากจะลืมเลือนเลยล่ะครับสำหรับเมนูไก่ที่นำมาคั่วให้สุกปรุงด้วยเครื่องเทศสูตรชาวเหนือถ้าใครมาถึงร้านนี้แล้วไม่สั่งคั่วแฮมไก่อยากบอกว่าคุณมาไม่ถึงร้านกิ๋นลำซักกำบ๋อแน่นอนครับ
ก็ ฤดูกาลนี้สโมสรลำปาง เอฟ ซี ของเราก็เตรียมทีมมาดีครับ ก็ขอใคร ที่ยังไม่ได้ไปเชียร์และชมลำปาง เอฟ ซี ก็ฤดูกาลนี้โปรดอย่าพลาดกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมร้านกิ๋นลำซักกำบ๋อของเราด้วยครับ
สำหรับแฟนๆข่าวเข้มเกมบอลที่อยากแนะนำร้านทีเด็ดข้างสนามของทีมรักทีมโปรดก็สามารถแนะนำมาได้ที่แฟนเพจรายการข่าวเข้มเกมบอลได้เลยนะครับ
ข่าวเข้มเกมบอล